สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุกจะพามาชมรถอีกรุ่นหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสปอร์ต สี่คูณสี่ นั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยมาดูช่องนะคะของ ฟอร์ด โปรดี by นุกนะคะ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้ให้นุกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกันนั่นเองค่ะ แต่ว่าคันนี้ค่ะเหมือนที่นุกบอกค่ะนี่คือโฉมใหม่นะคะ ที่เป็นรุ่น Next Gen กันนั่นเองค่ะ ถ้าเราจะเห็นจากทางด้านหน้าเลยนะคะ ต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนค่ะในเรื่องของตัวการตกแต่งกันนั่นเองค่ะ ชุดนี้ค่ะที่เรามีการเปลี่ยนก็คือเราจะเปลี่ยนเรื่องของกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าแต่งนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวพื้นที่เราใช้ค่ะ เราจะใช้เนี่ยเป็นคำว่าฟอร์ดกันนั่นเองค่ะ เราก็ตัดมาด้วยกรอบที่เป็นสีแดงนะคะ แต่ว่าอันนี้ค่ะจะเป็นอักษรนูนทั้งหมดเลยนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับไฟสิวนะคะ ทางด้านบนค่ะ สามจุดใหญ่ ๆ แบบนี้ที่เป็นสีเหลืองกันเข้ามาให้ค่ะ ตัวกระจังหน้าค่ะ จะมีความยาวนะคะ ที่ยาวมาถึงตัวไฟด้านหน้ากันเลยนั่นเองค่ะ ซึ่งไฟชุดนี้ค่ะที่เราใช้จะเป็นรูปตัว C แบบนี้เลยนะคะ นั่นก็คือจะเป็นไฟ แอล อี ดี Multi Reflector ค่ะ มีไฟกลางวันที่เป็น Daytime Running Light รูป C Clamp แบบนี้เข้ามาให้นะคะ รถทรงนี้ค่ะมีการตกแต่งนะคะ หลาย ๆ ส่วนที่คล้ายกับของ Wildtrak ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดกันชนหน้านะคะ ที่เป็นสีกาไฟค่ะ แล้วก็ตัดด้วยชายที่เป็นสีเงินแบบนี้นะคะ ไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ ก็จะใช้เป็น แอล อี ดี เข้ามาให้ค่ะ แล้วก็ชายทางด้านล่างสุดค่ะ ถ้าเราสังเกตนะคะ จะมีห่วงลากจูงค่ะสองฝั่งซ้ายและขวาเข้าไว้ให้ด้วยนั่นเองค่ะ แต่ว่าตัวฝากระโปรงนะคะ ของรุ่นนี้ค่ะ จะไม่มีโช้คเดี๋ยวนุกทำเปิดให้ดูนะคะ เพราะว่านี้มีการติดตั้งโช้คอัพฝากระโปรงหน้ามานั่นเองค่ะ ในการเปิดฝากระโปรงหน้าเราจะเปิดทางฝั่งซ้ายมือนะคะ อยู่ทางเสาทางด้านหน้ากันนั่นเองค่ะ ใช้งานนะคะ ด้านในจะมีตัวแกนสีเหลืองค่ะ ยกแล้วก็ปัดนะคะ ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ แล้วก็ยกขึ้นค่ะ ตัวโช้คที่มีการติดตั้งค่ะ จะติดทางด้านนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวากันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือเพื่อให้เปิดฝากระโปรงได้ง่ายขึ้นค่ะสำหรับลูกค้าที่อาจจะชอบความสะดวกสบาย แล้วก็ชอบในเรื่องของการดูแลเครื่องยนต์เองนั่นเองค่ะ รวมถึงลูกค้าผู้หญิงหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ตอนนี้ค่ะใช้ Ranger ค่อนข้างเยอะค่ะ การติดโช้คอัพฝากระโปรงก็ช่วยผ่อนแรงเราได้เยอะเช่นเดียวกันค่ะ ทางด้านข้างค่ะ ที่ตกแต่งมาเลยจะมีการตกแต่งคิ้วล้อนะคะ สไตล์ค่ะ หก นิ้วแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ เสื้อนี้จะเป็นคิ้วล้อแบบมีหมุดนะคะ ในการติดค่ะของงานชุดนี้ค่ะ ก็คือเราจะยึดกับตำแหน่งน็อตเดิม แล้วก็ติดด้วย สาม เอ็ม ค่ะ ปิดงานเก็บความสวยงามด้วยการยิงซิลิโคนที่เป็นสีดำแบบนี้ค่ะ แม็กยางมีการเปลี่ยนเข้ามาให้ค่ะ จากเดิมนะคะไซส์ของเขาค่ะ ที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นแม็กไซส์ขนาด สิบแปด นิ้วอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ก็มีการเปลี่ยนค่ะ ซึ่งเปลี่ยนเป็นไซส์เดิมขนาด สิบแปด นะคะ แต่ว่าลายแม็กค่ะ มีการเปลี่ยนไปตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ แล้วก็ตัวยางที่ใช้ของรุ่นนี้ค่ะ จะใช้เป็นยางซูแม็กมานั่นเองค่ะ ตัวซีรีส์ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นยาง เอ ที หรือเป็นยาง all terrain นั่นเองนะคะ ก็คือเน้นวิ่งค่ะทั้งทางเรียบและทางขรุขระได้ดีนะคะ หน้ายางไซส์ยางของเขาค่ะจะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด กันนะคะ และเรามาดูทางด้านข้างตัวรถกันนะคะ ทางด้านข้างตัวรถค่ะมีการตกแต่งนะคะ เรื่องของสติกเกอร์ค่ะ ก็คือเราจะติดตั้งแต่ทางด้านหน้าไล่ศาสตร์ค่ะ ไปทางถึงด้านหลังเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นคำว่า Raptor ค่ะ ด้านล่างสีแดงนะคะ เป็นพื้นคำว่า Wildtrak ค่ะ การตกแต่งลวดลายกาศาสตร์คูณจะเป็นสีดำมาให้ทั้งหมดค่ะ ซึ่งลายหรือว่าสีตรงนี้ลูกค้าสามารถออกแบบได้นะคะ ในการเลือกติดตั้งกันนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวประตูค่ะ ทางมือจับค่ะ ก็จะมีการติดเบ้ารองมือจับเข้ามาให้ด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้เราจะใช้เป็นสีดำนะคะ การในเรื่องของรอยขูดขีดนั่นเองค่ะ เวลาที่เรามีการเปิดประตูค่ะ ในส่วนของตัวกุญแจที่ใช้ค่ะ จะใช้เป็นกุญแจ keyless กันนั่นเองค่ะ เวลาใช้งานนะคะ เปิดรถล็อกรถค่ะ ค่อนข้างง่ายนั่นเองค่ะ ไม่ต้องใช้กุญแจก็สามารถเปิดรถได้นะคะ ติดตั้งค่ะ คิ้วกันสาดทางด้านบนเข้ามาให้ค่ะ ตัวของรุ่นสปอร์ตเองเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีระบบความปลอดภัยหลาย ๆ ส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันรถพลิกคว่ำนะคะ ตัวระบบช่วยควบคุมการทรงตัวรถต่างๆ มีเข้ามาให้ค่ะ รวมถึงกันนั้นค่ะ สี่คูณสี่ จะมีดิฟล็อกไฟฟ้าที่เพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วยนั่นเองค่ะ ทางด้านท้ายเลยค่ะ ถ้าเราเห็นทางด้านนี้นะคะ ก็คือจะมีที่เหยียบค่ะ อยู่ทางด้านข้างนะคะ ซึ่งตรงนี้รับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อย โลนะคะ จะเป็นแผ่นเหล็กด้านในค่ะ ซ้อนกัน สาม แผ่นนั่นเองค่ะ ตัวไฟด้านหลังค่ะ ใช้เป็นไฟ แอล อี ดี เข้ามาให้นะคะ แล้วก็จะตกแต่งค่ะ ตัวครอบไฟท้ายค่ะ เพื่อให้สวยตามทรงของไฟนั่นเองค่ะ กันชนท้ายติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงานค่ะ ตัวสีจะทำเป็นสีเทาดำกราไฟต์แบบนี้เข้ามาให้นะคะ พร้อมไฟสองป้ายทะเบียนค่ะ ที่มีมาให้เลยค่ะ แต่ถ้าเราลองสังเกตนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามค่ะ มีการย้ายนะคะ จากหัวเก๋งค่ะ ลงมาอยู่ที่ทางด้านท้ายแทนค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เวลาที่เรามีการติดตั้งตัว roll bar เพิ่มเข้าไปนะคะ ก็จะไม่บังไฟเบรกดวงที่สามกันนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวโลโก้ฟอร์ดทางด้านนี้ค่ะ ก็คือจะไม่ได้เป็นแค่โลโก้ขนาดใหญ่นะคะ แต่ด้านล่างค่ะ เราจะติดกล้องมองหลังเข้าไปให้ด้วยนั่นเองค่ะ อันนี้มาจากโรงงานทั้งหมดนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมส่วนไหนเลยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ รอบคันกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ทางด้านในเลยนะคะ ที่เราเห็นค่ะ พอเปิดประตูมาปุ๊บเจอก่อนเลยจะเป็นพวงมาลัยนั่นเองค่ะ ตัวพวงมาลัยอันนี้นะคะ ก็จะหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมตัดตะเข็บด้ายที่เป็นสีดำค่ะ มี multifunction ที่พวงมาลัยเข้ามาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Cruise Control หรือว่าตัว ที่เราดูในเรื่องของการใช้งานของตัวรถกันนั่นเองค่ะ เป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะ แล้วก็รุ่นนี้มาเป็น Push Start มาให้ในตัวค่ะ ตัวไฟที่ใช้ค่ะ ไฟหน้าก็จะมีระบบเป็นเปิดไฟหน้าออโต้นะคะ เข้ามาให้ค่ะ ปรับเพิ่มลดแสงหน้าเรือนไมล์ได้ค่ะ มาพร้อมกันกับที่ปัดน้ำฝนที่เป็นออโต้ด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์ค่ะ ที่เราใช้จะใช้เป็นเกียร์ออโต้มา หก สปีดนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ในการใช้ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ จะมีตัวปุ่มที่เป็นตัวบิดทางด้านนี้ค่ะ เราสามารถเลือกปรับได้นะคะ ว่าต้องการใช้ขับสองหรือขับสี่นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวเบาะค่ะ ของรุ่นนี้ค่ะที่ใช้จะใช้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำค่ะ ตัดด้วยตะเข็บด้ายสีเทามานั่นเองค่ะ ด้านบนมีโลโก้คำว่าสปอร์ตแบบนี้เข้าไว้ให้ค่ะ เพราะฉะนั้นคันนี้นะคะดุดันสปอร์ตสมชื่อรุ่นของเขาจริงๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคันนี้ที่มีการตกแต่งค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ หารถ สี่ ประตูที่เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ นุกต้องบอกเลยค่ะว่ารุ่นสปอร์ตมีความน่าสนใจจริงๆค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ขับ สี่ นะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตเองค่ะ จะมีโช้คอัพค่ะด้านหลังนะคะ ที่เป็นโช้คอัพ monotube เข้าไว้ให้ค่ะ ตั้งแต่ระบบขับเคลื่อน สอง ล้อกันเลยนั่นเองค่ะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ ภายในตกแต่งสวยๆแบบนี้ค่ะ อย่าพลาดกันนะคะ สนใจรายละเอียดยังไงติดต่อสอบถามนุกได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก ห้า สาม หก หนึ่ง หก สี่ หรือติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ รวมถึง คิว อาร์ Code ไว้ให้ค่ะ แต่ถ้าเกิดต้องการดูรุ่นอื่นค่ะ รับชมนุกได้กับช่อง ฟอร์ด โปรดี by นุกวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ